สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ อ่า มาดูผลงานของลูกศิษย์นะอ่า ลูกศิษย์ตีโชว์ดูเนาะ อ่านี่ค่ะ วิธีตีแป้งนะคะตีตีแบบนี้นะไม่ว่าแป้งสดหรือแป้งหมักนะคะ ต้องตีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้นทุนหม้อนี้เท่าไหร่นะลูก ต้นทุนหม้อนี้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ต้นทุนที่ที่เราคำนวณเมื่อกี้สามสิบบาทใช่ไหม
จ้ะ
อ่าสามสิบบาทนะนะคุณลูกศิษย์มาจากไหนนะลูกวันนี้
สระบุรีค่ะ
สลับไปดีนะ อ่า มาหยอดดูเนาะ อ่า ถ้าเป็นแป้งสดก็ประมาณสี่สิบ อันนี้แป้งหมักนะสามสิบนะหยอดนะตีแบบนี้ได้เลยนี่นะคะ
หนึ่งสองห้าสองเก้าสามแปด
อ่า นี่นะคะสามสิบบาทนะคะ อ้าว จอหมุนเข้าหาตัว โอเคนี่แบบนี้เลยนะคะ
เออ
อ่า นี่นะคะ เติมนิดเดียวนิดเดียวนะลูก อ่าไม่ต้องเติมเยอะแค่นั้น เออโอเค พอละนี่นะคะ อ่า
หนึ่งสองห้าสองเก้าสาม
อ่า นี่ชิ้นที่สอง โอเค แบบนี้เลยอ่าเติมนิดเดียวลูกเติมนิดเดียวหลังดันขึ้นนะ ไม่ต้องเอาทัพพีนะ ไม่ต้องเอาปลายมัน อ่า เติมเขี่ยนิดนึงลูกเขี่ยนิดนึง เขี่ยนิดเดียวโอเคอ่าโอเคพอแค่สองชิ้นเลยนะคะ อ้าว อ่าชิ้นที่สามอันนี้ได้ทุนคืนแล้วนะคะ อือ อ่าน่ะโอเคนี่นะคะ นี่กำไรเต็มเลยนะคะ นี่สามชิ้นเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อ่าที่เราคำนวณสามสิบบาทนะอันนี้ก็กำไรแล้วนะคะ อ่า นี่นี่มือใหม่อยู่นะคะ นี่แป้งหม้อที่สามนะลูกเนาะ นี่เก่งละเก่งละแค่สามหม้อนะ โอเค ปิดฝาทันทีนี่นะคะ นี่นะคะ อ่าหม้อนี้ที่ครูตีให้ดูเนาะต้นทุนสามสิบเนี่ยค่ะสามชิ้นทุนคืนละนะคะ
สามสิบบาท
ที่เหลือกำไรนะหม้อนี้ถ้าแป้งฟูดีได้ถึงสามสิบสามสิบห้าชิ้นนะยังหยอดไม่เป็นเลยก็ต้องได้ยิมห้าชิ้นนะลูกเนาะ อ่า นี่นะคะ ที่เราหยอดไปเมื่อกี้อ่าดูสิคะ อ่า ติดติดขอบติดขอบเออ ดึงดึงลงนะคะ อ่า แป๊บเดียวนะคะแป้งฟูนี้นะคะ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ อ่า ดูชิ้นต่อไปลูก อ่า นี่ยังไม่ได้ โอเค ปิดไว้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยหยอดหยอดเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ต้นทุนจะถูกมากเลยนะลูกเนาะ
ค่ะ
รวมครีมรวมไส้ก็ตีว่าแป้ง แป้งบาทหนึ่งเนาะ อ่า ครีมห้าสิบสตางค์นะคะ ไส้บาทบาทห้าสิบ
อันนี้ใช่แล้ว
ต้นทุนก็สามสี่บาทเองเนาะ เป็นไงขนมครัวอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อ <laughs> ร่อยเลยเนาะ ชอบมากไหม
ชอบค่ะ
ชอบเนาะ อ่า พร้อมทำเลยเนาะ
จ้ะ
อ่า พร้อมเอาสั่งตรงสั่งเตาไปทำไปขายได้เลยเนาะกำไรดีในบรรดาขนมตัวนี้จะกำไรดีที่สุด หลังติดฝาขาติดพื้น อึ๊บ อึ๊บกรีด อ่า พลิกไปข้างหน้า ยังไม่เก่งไม่เก่งไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวก็เก่งไปเอง มีเตาก็ไปฝึกเองเนี่ยหลังเนียนกริบเลยเห็นไหมคะ เอออย่างเงี้ยนะคะ เออ นะคะ อ่ะอันนี้เมื่อเช้า อันนี้สอนไปหม้อหม้อหม้อก่อนหน้านี้เนาะ นี่อันนี้ฝึกใส่ไส้ใส่ครีมไปแล้วรอบนึงนะคะ อันนี้มาฝึกความอะไรนะ อ่า ให้คล่องมืออีกเนาะอ่า ให้คล่องมือนะคะ ยังไม่ค่อยหยอดใช่ไหมอันนี้ไฟอ่อนนะลุงนะแบบนี้เนาะนี่ฮะเห็นไหมตัวนั้นสวยแล้วเห็นไหมแต่ตัวนี้ยังอ่อนแบบนี้นะคะ อยู่ที่ไฟเนาะของครูมันเป็นเตาแบบนี้นะคะ สามารถขยับไฟได้นะคะนี่ขึ้นนิดหนึ่งนะอ่า มันอ่อนแล้วก็ขยับขึ้นได้นะเป่าแล้วก็ขยับลงแบบนี้นะคะอ่าคุมไฟได้ดีมันก็สวยแบบนี้นะคะครูสอนทุกขั้นตอนนะคะอ่าสอนครีมนะคะไส้นี้แนะนำที่ซื้อให้นะคะ อ่านี่ค่ะมาสอนหยอดสอนทนทำนะอ่าจนกระทั่งเป็นเลยนะคะอ่าสนใจก็เข้ามาเรียนนะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรเนาะครูเปิดสอนที่ซอยวัชรพลบางเขนกรุงเทพนี่เองนะคะอ่าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะอ่าสามพันเก้านะคะ มาเรียนได้หนึ่งคนเนาะผู้ติดตามเสียเพิ่มห้าร้อยบาทนะคะ นอกจากช่วงโปรนะคะ โปรสามพันสองเรียนได้สองคนสองสูตรเนาะติดตามช่วงโปรกันนะคะครูจะบอกให้นะคะ ใครทักเข้ามานะคะวันนี้ครูลงคลิปแค่นี้ก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ